การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ มีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่า โทฟู และเพื่อนแมวของเขา มีมี่ ทั้งสองเป็นนักสำรวจอวกาศตัวจิ๋ว วันหนึ่งขณะกำลังบินผ่านดาวเคราะห์ประหลาด ยานอวกาศของพวกเขาสะเทือนแรงมาก อ่ะ มีอะไรบางอย่างชนเราแน่เลย โทฟูร้อง หรือว่า เราหลงทาง มีมี่พูดด้วยเสียงสั่น ทั้งสองตัดสินใจลงจอดบนดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดาวเงียบสนิทเต็มไปด้วยหินเรืองแสงสีรุ้ง ที่นี่สวยจังเลย แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะมีมี่กระซิบ ทันใดนั้น มีเสียงปริศนาดังขึ้น เสียงนั้นมาจากเอเลี่ยนน้อยตัวกลมปุกปุยชื่อว่า โป้งโป้ง ยินดีต้อนรับสู่ดาวสีรุ้ง โป้งโป้งกล่าว เราต้องการความช่วยเหลือ ดวงดาวของเรากำลังจะมืดลง โทฟูและมีมี่มองหน้ากันและพยักหน้าอย่างกล้าหาญ พวกเขาช่วยกันซ่อมแหล่งพลังงานด้วยเครื่องมือจากยาน มีทั้งประกายไฟเสียงปุ้งปั้งและรอยยิ้ม ในที่สุด ดาวก็กลับมาสว่างสดใสอีกครั้ง โป้งโป้งและเพื่อนๆโบกมือลาด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณนะนักสำรวจอวกาศตัวน้อย โทฟูและมีมี่กลับขึ้นยานพร้อมหัวใจที่อบอุ่น และมุ่งหน้าไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ และนั่นคือเรื่องราวของกระต่ายกับแมวตะลุยอวกาศ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยตอนต่อไป ฝันดีนะเด็กๆ